มาครับท่านผู้ชมตอนสุดท้ายแล้วนะฮะอัลอาดัสเมโสโปเตเมียฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด สงครามได้แพร่ขยายไปทั่วโลก ในทะเลทรายในตะวันออกกลางกบฏชาวอาหรับได้ต่อสู้กับผู้กดขี่ประวัติศาสตร์ของเขาจักรวรรดิออตโตมัน เพื่อเป็นการโต้ตอบพวกออตโตมันได้ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงปืนใหญ่ทำลายล้างเครื่องบินรถหุ้มเกราะเพื่อกำจัดกบฏที่ถือปืนไรเฟิล อี ที ลอเรนคือเจ้าหน้าที่ของอังกฤษที่ทำงานร่วมกับกลุ่มกบฏเล็กๆพวกเขาไม่สามารถเผชิญหน้าโดยตรงกับพวกออตโตมันได้พวกเขาจึงเลือกวิธีการสู้หนทางอื่น อ้าว
The Arabian Desert,
ทะเลทรายอาระเบียน
a vast ocean of drifting sands and scorched sun-baked rock.
มหาสมุทร ทะเลทรายอันแสนกว้างใหญ่ แสงแดดแผด เผาก้อนหินร้อนๆใต้เนินทรายเหล่านี้มีขุมทรัพย์อยู่นั่นก็คือน้ำมัน
Beneath these endless dunes, oil, the lifeblood of our new mechanical century.
เส้นเลือด ใหม่ของพวกเราในยุคเครื่องจักร
For more than four hundred years, the Ottoman Empire has ruled these lands, controlling all to be found here.
กว่า สี่ร้อย ปีมาแล้วที่จักรวรรดิออตโตมัน ปกครองดินแดนเหล่า นี้ ควบคุม ทุกพื้นที่ที่มีการค้นพบน้ำมัน
But the Ottomans do not rule unopposed.
แต่พวกออตโตมันไม่ได้ปกครองโดยไร้การต่อต้าน มีกบฏ
Small bands of Bedouin rebels have united to overthrow the empire.
มีนูอินกลุ่มเล็กๆได้รวมตัวกันเพื่อจัดการกับจักรวรรดิ
They strike without warning and then vanish into the desert.
พวกเขา โจมตี แบบไม่ทันให้ รู้ตัวและก็หายไปในทะเลทราย
Fighting alongside them is a lone British officer
ผู้ที่ ต่อสู้กับพวกเขาก็ คือเจ้าหน้าที่อังกฤษ
whose exploits have earned him wide renown.
ผู้ที่ช่วย ทำให้การโจมตีของพวกเขาเห็นผลยิ่งขึ้น
The world has taken to calling this man
โลกได้ขนานนามชายคนนี้ว่า
Lawrence of Arabia.
ลอเรนแห่งอาระเบีย มีตัวตนจริงๆนะครับ Nothing is written
In the desert, you rely on good planning,
ไม่มีอะไรตายตัว ในทะเลทรายถึงคุณจะมีแผนที่ดีแ
but you also hope for a dash of luck.
ต่คุณก็ต้อง พึ่งดวงด้วย
And luck was with us when we learned of a recently derailed Ottoman train carrying a most interesting piece of cargo.
และโชคก็เข้าข้าง เราเมื่อรถไฟของพวกออตโตมันตกราง ซึ่งมันมีของล้ำค่า อยู่ข้างในนั้น โอเคครับส่องกล้องส่องทางไกลก่อน แต่ไม่มีอาวุธนะฮะ
A small patrol had joined the Ottomans who survived the crash.
มีทหารกลุ่มเล็กๆไปสมทบกับทหารออตโตมันที่รอดจากเหตุการณ์รถไฟคว่ำ
Together, they guarded the wreckage
พวกเขาเฝ้าพื้นที่
and waited for reinforcements.
และรอกำลังเสริม โอเคตรงนี้มีม้าตรงนี้มีปืนกลนะครับผมจำได้เราจะมาขึ้นปืนกลตรงนี้แหละแล้วก็จะจบเกมด้วยความรวดเร็วนะฮะ ผมเดาว่า part นี้ไม่เกินสามสิบนาที <laughs> เพราะเราเคยเล่นกันมาแล้วนะครับมันก็เลยไม่ยาก ไปไปลุยกันเลยดีกว่า สไลด์ไปเลยฮะ
A lone fighter has just one advantage over a large enemy force.
ปึ๊บ การต่อสู้คน เดียวนั้นได้เปรียบ อยู่หนึ่งอย่าง มาฮะ
A lone fighter can move unseen.
นั่น คือการที่คุณเคลื่อนที่ไปที่ไหน ก็จะไม่มีใครรู้ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ จริงๆแล้วอุ้ย
Let slip the dogs
ไป สู้แบบกองโจรนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเขาก็อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เรากำลังจะทำอยู่นี่นะฮะ เมื่อกี้ผมขอยอมรับเลยว่าผมแปลผิดนะไอ้ตอนท่อนแรกอะ <laughs> มานั่งมานั่งคิดคำดูดีอ้าวไอ้เหี้ยแปลผิดแล้วยังคำไม่ถูกด้วยตอนนี้ สงสัยเอาไว้ ตายซะ ให้มันรู้ไปเลยครับเพราะยังไงผมก็จะมาคุมป้อมปืนตรงนี้ฮะ อะไรพี่ๆอืมเล่นมึงก่อนเลย เล็งไว้หมดแล้วนี่ มาพิกัดไว้หมดแล้วครับชิวๆอืมอัดฮะอันนั้นมึงจะออกมาไหม มันหลบหลังรถไฟนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปฆ่ามันได้ คิดว่าจะรอดเหรอพี่ อืมเอาไม่โดนเอ้ยเรียบร้อยฮะ จบ สบาย easy going man อู้ข้างในนี้ มีอะไรฮะ สมุดสมุดสมุดเออวินพันจะตีห้าแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหภาษาอาหรับิก เฮ้ยออกมา มันจบแล้ว แกคงจะไม่คิดสินะว่าเราจะมาถึงที่นี่ได้เร็วขนาดนี้เพื่อมาจับตัวแกน่ะ ลอเรนแห่งอาระเบีย อุ้ย
Actually,
อันที่จริงแล้ว
I was rather
ทั้งหมดนี่อยู่ในแผนของฉันอยู่แล้ว
Lawrence.
แอลลอเรน
Well, this is very clever.
เก่งมากเลยนะ
Now the hunter
ตอนนี้ผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าแล้ว
So who might you be?
แล้วแกว่าเป็นใคร
How enchanting you are.
อู้เธอดูมีเสน่ห์นะ อุ้ยเรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้เห็นถึงคำว่าเสน่ห์ของฉัน ไม่ใช่เพื่อแกแต่เพื่อพวกของฉันอิสระงั้นเหรอแกจะเป็นอิสระเมื่อแกตายฉันดีใจมากที่จะได้บอกพวกแกว่าจักรวรรดิเตรียมปลดปล่อยให้พวกแกเป็นอิสระเร็วๆนี้ ตอนนี้เครื่องจักรสังหารกำลังปัดกวาดทะเลทรายแถวนี้ทั้งสหายของแกครอบครัวของแกบ้านของแก มันจะต้องถูกกำจัด แล้วก็จะไม่มีที่แกหลบหนีอีก มันมีที่ให้ซ่อน ทุกอย่างที่แกรู้จัก ทุกอย่างที่แกรัก มันจะกลายเป็นขี้เถ้า แล้วแกก็จะได้เป็นอิสระในความตาย อุ้ยนี่ฮะโดนใส่ไปทีนึง อ่ะนางบ้าเอ้ย สาวะ
Now I understand that you would like nothing more than to strip the flesh from that man's feet and send him off into the desert naked to die.
ตอนนี้ฉัน เข้าใจนะว่าเธออยากจะเชือดเนื้อเท้าไอ้บ้านี่แล้วก็ปล่อยให้มัน ไปเดินตายใน กลางทะเลทราย
But think about it.
แต่ลองคิดดูนะ
You're right.
ขอโทษ นายพูดถูก
I'm sorry. My friend here, she can be a little brusque.
ฉันขอโทษนะพวก พอดีว่าเพื่อนของฉันใจร้อนไปหน่อยนะ
You're going to tell me
แกต้องบอกฉันว่า
how to light your train
เราจะหยุด รถไฟนั่นยังไง
so we can lure it into a trap
แล้วเราจะล่อมันให้มันมาติดกับดักและฉันจะระเบิดมันซะ
and destroy
Impossible.
<laughs> เป็นไปไม่ได้
Begin to talk to that train.
การที่จะติดต่อกับ รถไฟนั้นต้องมีหนังสือเข้ารหัส
You would need an entire book of communication codes. Oh, like this one.
โอ้ แบบเล่มนี้น่ะเหรอ
You can never stop the progress of machines.
พวกแกไม่มีทางหยุดเครื่องจักร นั้นได้หรอก
One day, the whole world will take your lands and the precious black gold beneath its sands.
สักวันคนทั้งโลกจะ มายึดดินแดนของแก แล้ว ก็ทองคำสีดำ ใต้พื้นทรายของพวก แก
We shall see, my friend.
นั้นเราจะได้เห็นกันสหาย ร้อยฮะ เสร็จเป็นหนึ่งภารกิจด้วยความรวดเร็ว
Of course, obtaining the code book was not enough.
แน่นอน ว่าการได้หนังสือเข้ารหัสมันยังไม่เพียงพอ
To destroy this iron dragon, this Canavar,
เพื่อทำลายมังกรเหล็ก หรือแคนวาน่า ชื่อที่พวกออตโตมันมันตั้งขึ้น
named it, we had to send three encrypted messages to stand down.
ว่าต้องส่งข้อความเข้ารหัสถึง สามชุดเพื่อสั่งให้มันหยุดโจมตี
There were Ottoman outposts scattered along the railroad tracks.
มีด่านของออตโต มันกระจายอยู่รอบรางรถไฟ
The commanders there carried high-priority message capsules.
ผบทั้ง สามจุดมีข้อความแคปซูลส่งรหัสลับ เพื่อส่งข้อความ ปลอมของเรา
We had to use those to send our orders.
แต่การ แทรกซึมเข้าหมู่บ้านมันไม่ง่าย
Infiltrating the village wouldn't be easy. A full detachment of Ottoman soldiers had occupied it.
ทหารออต โตมันพร้อม อาวุธดูแลอยู่
The Ottomans had chosen an isolated location for their desert outpost.
พวกออ ตโตมันแยกทำเลที่แตกต่างกันออก ไปตามด่าน ของพวกเขา
It seemed lightly defended.
ดูเหมือนว่าการป้องกันไม่แน่นหนาเท่าไหร่ แต่ที่นั่นเต็มไปด้วยอาวุธครบครัน
It was also well stocked with arms and equipment. The ancient ruins were all that remained of a civilization now lost to time.
ซาก อารยธรรมคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของ อารยธรรมที่สูญหาย
The Ottoman Empire brought in the modern world with a host of armored vehicles and field guns.
จักรวรรดิ ออตโตมันเอาเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่มัน คือรถถังและ ปืนสนาม
Three commanders to eliminate,
สามผู้บัญชาการที่ต้องจัดการ
three personal message capsules to be stolen,
สาม ข้อความลวงที่เราต้องส่ง
and then sent with our false orders. How Zara tackled this dangerous and audacious mission
ซาร่าจะ ตัดสินใจทำภารกิจที่อันตรายอย่างไง ก็ขึ้นอยู่กับเธอแล้ว
was up to her. The Bedouin treasured their horses, and in return,
ไปครับ เรามีม้านะครับ อุ้ยเอาไป
those animals granted their riders unparalleled speed and mobility.
ไม่ได้ เอาก็ประมาณแบบม้าก็จะทำให้เราได้เข้าถึงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไป ตอนนี้จะตีห้าแล้ว ผมต้องรีบเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้ฟ้าจะสางแล้ว อย่าลงไปเลยเจ้าม้า อุ้ยม้าไปเหลือสามเอ็ดฮะ เกือบตุย <laughs> ลงแบบดุไปหน่อย ผมเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะไปหมู่บ้านก่อนเลย รอบนี้ไม่รู้นะครับว่าสเตลจะแตกไหม แต่ผมจะพยายามไม่ให้แตกนะฮะ นี่ไงภารกิจมาละ จัดการผู้บัญชาการ จอดม้าไว้ตรงนี้ไปฮะ ไปตามหาผู้บัญชาการนี่ครับผม ไม่มี ผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ตึกกลางหรือเปล่า ถ้าเคยเล่นน่ะ เออ ตึกประมาณเนี้ย อุ้ย แน่นพี่แน่น อย่าไปบวกกับมันครับ take down ไม่ได้ตัวนี้ <laughs> เหมือนมีครั้งหนึ่งผมเคยจะพยายามไป take down มันนะฮะ แล้วมัน take ไม่ได้ ชุดดำไหม ไม่ ถ้าชุดดำคือผู้บัญชาการนะครับ นี่ไงมันอยู่ด้านล่าง อันนั้นก็ที่ส่งข้อมส่งนกสินะ จำได้ อุ้ย ไอ้นี่สงสัย ชุดดำเปล่า อุ้ย มันเดินมากับแน่นเกาะฮะ ปล่อยมันสงสัยไปครับ เราหาทางอื่น โดดยิงตรงนี้คงไม่ work เอ ไม่เอาดีกว่าครับ ไม่เปิด ไม่เปิด ไปไปไป น่าจะอยู่หลังนี้นะครับ ผู้บัญชาการมันถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ไหม เอ้ย มีคนกำลังขึ้นมา อ้าว นี่ไงผู้บัญชาการ อื้อหือ ขึ้นมาพอดีเลยนะมึงเนี่ย เรียบร้อยครับ งานสะดวก อ้าว เดี๋ยว ทำไมเอกสารมันลง อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เกือบละ นึกว่าเกมบั๊กฮะ โอเค พอได้อันนี้ไว้นะครับ ก็ชิวๆอะ ขอปืนมันมาด้วย โด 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 โดทุกอย่าง เฮ้ย คุมป้อมปืนแล้วยิงดีไหมนะ มันไส้ ไม่เอาดีกว่า ไปครับ รีบไปด้วยความรวดเร็ว มันไม่เห็น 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 อย่างนั้นแหละ เรียบร้อยฮะ ไม่มีใครรู้ครับผม โคตรสุดยอด ไป ได้มาหนึ่ง โคตรไวอะ คราวนี้เรา ก็ต้อง
A single order wouldn't be enough.
คำสั่งเดียวมันยังไม่พอ
Ottoman protocol required the message to be received in triplicate
ระบบของออตโต มันต้องใช้คำสั่งทั้งหมดสามชุด ก่อนที่รถไฟจะ
before the train would acknowledge it as genuine.
ยอมรับว่านั่นคือคำสั่งที่แท้จริง ไปครับ เอ่อ ม้าผมหาย ชิบหายท่านผู้ชม ม้าผมหาย เฮ้ย ไปไหนอะ ไม่นะ หมาป่าผมหาย แย่จัง เอ้า ม้าหายครับ โอ้ย ได้ใช้ม้าใหม่ เศร้าเด้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนภารกิจที่สองไว้กันนะฮะ จะได้ไม่ยาว มันไกลนะฮะ ไม่ใช่อะไร ไป มาแล้วครับ เอ้ย ว่าไงพี่ อุ้ย ชึกเข้าไปให้หนึ่งดอก มา รถถังเป็นของเรา เปิดไว้กันฮะ ขึ้นรถถังมันจะเป็นการบอกเลยอะ ยา เรียบร้อยฮะ แตกไปสอง ขึ้นรถถังไว้ดีไหม ขึ้นไว้แล้วกันฮะ เปิดเปิดแบบนี้แหละ ไปครับ ไปหาผู้บัญชาการครับ คราวนี้ แหม น่าจะอยู่ฝั่งล่างนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ด้านล่าง แหม ฝั่งขวามือเรานี่แหละฮะ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปดูสักหน่อยนะฮะ นี่ไงมันอยู่ขวาจริงๆมาแล้วยิงไม่เข้าหรอกพี่อืมลอยครับลอยนี่ไงผู้บัญชาการหนีลอยลอยเรียบร้อยฮะโอ้ easy อู้โดนยิงโดนยิงเร็วซาร่าเร็วเร็วเอาไม่ตายอืมตายไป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 ขึ้นรถถังด่วนครับแม่ใช้รถถังให้เป็นประโยชน์อะไรพี่อืมแน่นเกาะเหรอมึงโอ้แม่งยังไม่ยังไม่ตายโคตรเหลือเชื่ออืมช่างมันครับเราไม่มีเวลาเล่นกับมันฮะอ้าวเดินตามเดินตามเอ้ยโอ้โหทำไมยิงไม่โดนเลยวะช่างมันฮะเราไม่เสียเวลาครับผมไปไปดีกว่าอืมรถถังโคตรอืดอะอุ้ยอุ้ยรถถังนั่งคนเดียวนะครับคันนี้โคตรเล็กอะคันแม่งเล็กมากอะไปได้ละทรงย่าเรียบร้อยฮะไปเว้ยไอ้นี่ไม่เวิร์กไม่เวิร์กว่าไม่เอาดีกว่านะครับเสียเวลา
Great deal of trust.
เราเชื่อใจในความสามารถของซาร่ามากและ ฉันเชื่อว่าเธอจะทำภารกิจนี้
But I have complete confidence that she would carry the day.
ได้ ก็ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวไปภารกิจต่อไปเลยนะครับมันอาจจะไกลนิดนึงเดี๋ยวผมไม่ตัดนะเพราะว่าผมตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะโอ้ยก็ถือซะว่าชมบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับนี่มีดาวมีอะไรแบบนี้วิเชตรู้สึกว่าลงแล้วท้องฟ้ามันจะเป็นสีครามมากขึ้นนะครับถ้าไม่ลงแล้วแบบพระเป็นไงอะท้องฟ้าเป็นสีจืดๆอะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไปครับนิดเดียวอ่าถึงละค่ายตรงนี้ง่ายๆนะครับไม่ยากมากอุ้ยมันยิงปืนใหญ่กันอยู่เลยว่าไงพี่อืมศพแรกมันรู้แล้วฮะขึ้นเลยขึ้นที่สูงย่อมได้เปรียบครับแม่เจ้าตรงนี้ไม่มีป้อมปืนแย่จังมีโบทรอฮะโอ้ห้านัดสุดท้ายอุ้ยชิดมันมีปืนคกไปจัดการพลปืนคกก่อนฮะอืมปตอว่าไงพวกปืนคกทั้งหลายอุ้ยอุ้ยโอ้โหว่าไงพี่อืมดวงไหนขอลองเว้นหน่อยสิมันเว้นยังไงอะเนี่ยปิ้วเว้นไงวะโอ้เว้นยากอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กด อี เอส ซี ครับกดตัว E ออกอืมอะไรอะไรมานี่อืมเอาระยะประชิดยังไม่ตายเออต้องงี้สิว่าไงพี่อืมตายเฮ้ยหมดแล้วเหรอแล้ว commander อยู่ไหนนั่นแหละคำถามแต่ว่าก่อนที่จะเรียก commander ตัดกำลังก่อนฮะแค่นี้มันก็เรียกลูกน้องไม่ได้แล้วครับอาด้านหน้ามีอยู่สองคนพอดีครับพอดีผมบอกเลยนี่ชักกระสุนไว้รอ ว่าไงพี่ แทงหลัง commander ฮะ อ้าว ชิบหาย ชิบหายวะ จะเก็บยังไง อ๋อ เก็บได้อยู่ ตกใจหมดครับ คิดว่าเกมบั๊กอะ ไป ขี่ม้าไป แป๊บเดียวฮะ จบละ พี่กับกับพี่กับกับ อู้ตีห้าพอดีครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่เกินหกโมง <laughs> มา จะได้จบซีรีส์นี้สักทีนะครับ เฮ้ย มีเสียงคนเดินมาฮะ อุ้ย ไอหมอนี่ อุ้ย พลาดนิดเดียวฮะ โอ้ไม่นะ มันว่าก็ไปไหน
Although you see, the message has already been sent.
เธอรู้ไหมว่า ข้อความถูกส่งไปแล้วนะที่รัก
Not, not the message you would have wanted.
และมันไม่ใช่ข้อความที่เธอต้องการส่งแน่
Lawrence was such a good host.
เอล วาเวนคือผู้นำที่ดีนะ
It almost seemed rude to escape.
เกิดจะ เป็นเรื่องยากในการที่จะหนีออกมาจากค่ายเขา แล้ว
Made sure to note the location of Lawrence's camp, of course.
แต่ฉันต้องทำให้ แน่ใจในตำแหน่งของค่ายของลอเรนซะก่อน
Which means
แน่นอน
the train knows too.
ว่ารถไฟก็รู้ด้วย ก็คือมัน
Twice. You told that train everything was clear.
แกส่งข้อความถึงรถไฟนั่นสองครั้ง
But
ให้มันหยุดโจมตี แต่
I told it exactly where.
ฉันเพิ่งบอกว่าให้มันไปโจมตีที่ไหน
The beast
สัตว์ร้ายได้กินเธอแล้วที่รัก
has your scent, dear. And it's coming
และมันกำลังจะฆ่า
to slaughter you and your little band of rebels.
แก และกลุ่ม กบฏเล็กๆของแก
First, the firestorm from the cannon.
อย่างแรกมันจะเริ่มจากการระดมยิงปืนใหญ่
Then up close with the troops
จากนั้นก็ เคลียร์พื้นที่ด้วยทหารราบเพื่อเก็บคนที่ยังรอด
to slaughter any survivors. The legend
ตำนานของ ลอเรนแห่งอาระเบียจะต้องจบลงในคืนนี้
of Lawrence of Arabia dies tonight.
เออนี่ไงพูดมากปากเหม็นตายซะ สันขวาน โหหน้าดูเลือดเย็นมากครับ โหโคตรเก่งอะ ลอเรน โอ้ยับฮะ
You slipped away just in time.
เราหนีออกมาได้ทันเวลา
Tokichi was a fool to think we'd let us stay after he escaped.
โท กิชิมันโง่ ที่คิดว่าเราจะอยู่ที่นั่นหลังจากที่มันหนีออกมาได้ แค่นาว่าจะไม่หยุดว่าเรา
No, it won't.
ไม่แน่นอน
Let me think.
ฉันขอคิดแป๊บหนึ่ง
The train's coming a long way,
รถไฟเดินทางมาไกล
so it'll have to stop to take in water.
มันต้องจอด เพื่อเติมน้ำ
That's where we strike.
นั่นคือจังหวะที่จะให้เราได้โจมตี
Agreed.
ได้ ฉันเห็นด้วย
I'll deal with any sentries, then rig explosives on the track.
ฉันจะจัดการพวกยามก่อนแล้วก็จะวาง ระเบิดที่วางรถไฟ
Yes, and I'll rally our fighters.
ได้ งั้นเดี๋ยวฉันรวมคนเอง
When I blow the line, the, the train will be trapped.
พอฉันระเบิดรางรถไฟรถไฟมันจะหยุด
So when you hear the blast, you need to attack them with everything you have.
เมื่อ ได้ยินเสียงระเบิดให้นายโจมตีด้วยทุกอย่างที่ นายมีนะ
It's good.
ได้เลย แต่เธอรู้ ใช่ไหม
But you know that there's a chance the men may not come.
ว่าเราไม่มีกำลังเสริมเข้าไปช่วย
You may set off those explosives and find your way out there all alone.
เธอต้องระเบิด แล้วหาหนทางห นีออกมาจากที่นั่นด้วยตัวเองรู้ใช่ไหม
You know that.
I guess I won't know I
ฉันยังไม่เห็นหนทางหรอกจนกว่าจะได้ลงมือทำ โอ้โหชอบเพลงมากเลย แล้วก็เป็นฉากโชว์กราฟิกผมจำได้ฮะ โคตรสวยอะ อารยธรรมเมโสโปเตเมีย ลุ่มแม่น้ำ มาครับ มาเริ่ม ภารกิจกันดีกว่า
Man makes plans and God laughs.
มนุษย์วางแผนพระเจ้าหัวเราะเยาะ
As it turned out, the small town where we would ambush the train had a significant enemy presence.
แล้วมันก็เผยให้เห็น เมืองเล็กๆที่เรา กำลังจะซุ่มโจมตี รถไฟ มีศัตรูปรากฏตัวขึ้น
Those troops would have to be dealt with before the explosives could be set.
กองกำลัง พวกนี้ต้องถูกกำจัดก่อนที่เราจะติด ตั้งระเบิดบนรางรถไฟ โอเคนะครับ มา มีสองทางเลือกครับ บูล้างผลาญ แน่นอนครับ เราเลือกบูล้างผลาญฮะ ไป ขึ้นป้อมเลย เก็บของแป๊บฮะ นี่แหละของจำเป็น ระเบิดสาก ไดนาไมต์ เก็บมาฮะ เต็มที่ ระเบิดสากเนี่ยของจำเป็นเลย เอาอาวุธพวกมันมาฆ่าพวกมันเองฮะ อย่างชอบเลย สไนนี้ไม่เก็บเสียง จำได้ ว่าไงเพื่อน ตกใจไว้ อื้อหือ ทิ่มไปฮะ ไป ตั้งป้อม พร้อม เว้นคนไกลๆก่อน ตามสเต็ป mark ไว้ก่อนฮะ mark ให้ได้เยอะที่สุด เว้นเลยดีไหม อื้อ เว้นเลยครับ อย่าไปรอ เสียเวลา อุ๊ย พลาด ไอ้สองคนนี้ไม่รู้เหรอ อุ๊ย ว้าว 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 อืม อุ๊ย ว้าวอีก กระสุนหมดเฉย ให้ตายสิ นิ่งๆฮะ ใจเย็น เออ นั่นแหละ ทีนึง โอ้ ว่าจริง อู้ ลืม ลืมดึงสลักฮะ รับ damage เยอะ หาที่หลบก่อน เอ้ย เรียบร้อย เหลือแต่มึงแล้ว ไอ้แนนเกาะ reload ก่อนฮะ มันหามุมมายิงเรา แป๊บหนึ่ง เปลี่ยน snipe ก่อน กระสุนจะหมดฮะ อืม บ้าจริง เอ้ย มาใส่กันอย่างนี้แหละ แรกฮะ เข้าเกาะบ้างไหมเนี่ย โอ้โห ยิงยาก ยิงยากจริงๆฮะ อืม ผมไม่ถนัด sniper อะ มาดิ เรียบร้อยตายฮะ ไอ้นั่นจะยิง bomb อุ้ย เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม ไม่ทัน เอาใหม่ หนึ่งนัดสุดท้ายฮะ สวยๆ ไอ้ยะ ไม่โดน มา นัดสุดท้ายฮะ ท่านผู้ชม อืม โอ้โห สไนอันนี้ ไหน ขอลองเปลี่ยนสไนหน่อยฮะ สไนนี้ยิงไกล เออนี่แหละสวย แลกกันฮะ เอ้ย สวยงาม ไอ้นี่วิ่งไปไหนวะ หมดยังเหลือตรงนู้นนะครับพวกมันเหลือน้อยละ พี่โอดก่อนฮะ กระสุนกระสุนเม็ดโคตรใหญ่อะไอ้สองคนนี้ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น อ้าวอ้าวอ้าวไม่ตกใจหน่อยเหรอ ไม่รู้นะครับโดนปืนเก็บเสียงยิง อืม ตายไอ้นี่ปีนปีนไปไว้อืมล่วง มานะแม็กสุดท้ายครับท่านผู้ชม เต็มรังเพลิงอะ ห้านัดไม่มีสำรองอีกแล้วไปจัดการรถคันนี้ก่อน ระเบิดไดนาไมต์ไปฮะนำร่อง ไปสามลูก ตูม สวยเอาเฮ้ย ไปไหนอืมล่วง เอ้ยจะวัดกับ sniper มุมนั้นเหรอ ไปฮะ มันน่าจะเหลืออีกไม่กี่คนเอ้าได้ยินเสียง ได้ยินเสียงครับมันอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ย กดผิดกดผิดจะขึ้นบนนั่นแหละถูกละ นี่ไงหวัดดีพี่ หมดแล้วมั้ง น่าจะหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วไหม หมดแล้ว เพลงมันจบแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วไป ระเบิดเลย ระเบิดซาก ไปเว้ย อืมสวยดอกเดียวเน้นๆ อันนี้มีปืนไว้ฮะ ระเบิดซากเหมือนกัน รู้สึกเสียของน่าจะปาให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยมาเก็บ แต่ไม่เป็นไรฮะจังหวะนี้รีบครับ โอ้โหตีห้ากว่าแล้วท่านผู้ชม ไปลูกสุดท้าย อืมนั่นแหละสวย
Once Zara secured the town,
เมื่อซาร่ายึดเมือง ได้
the trap could be set.
กับดักก็คงวางเรียบร้อยแล้วเมื่อรถไฟมาถึง มาแล้วฮะ มังกรเหล็ก ใหญ่จริง ดูมันลากอะไรมาด้วยฮะปืนใหญ่ โอ้โห เริ่มเทิมเลยฮะ แม่เจ้า ซาร่ากดไปแล้ว มีคนมาช่วยฮะ สวยเราไม่ได้อยู่ลำพัง ไปครับโอ้โหมีเครื่องบินมาด้วย ฟิวกันมา หันขวาครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แหละยิงเลยไม่ต้องเล็งหนีครับ เฮ้ยมันมันมันก้ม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 มันไม่มีมุมยิงต่ำฮะ เพราะ รถไฟมันไม่มีมุมยิงต่ำนะครับผมแล้วมันสนใจตรงนั้นอยู่ตรงนี้แหละจังหวะอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ไปละเหลืออีกลูกนึงป๋าไปเลย ไปฮะมีอะไรใส่ให้หมดใส่ให้ยับอุ้ยอุ้ยระเบิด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  อืมยิง ใส่อีกลูกนึง ทันไหมมาดูกันครับปุ๊บไม่ทันนะไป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  ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้โห อุ้ย รีบหาของเลยฮะ เจ็บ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  ตัวนี้มีอะไรฮะ ระเบิด เก็บมาก่อน เอ้ย ไม่ไม่ไม่ไดนาไมต์แรงกว่า โอ้โห มันพังเต็มที่เลยอ่ะ อุ้ย เพื่อนเราตุย วิ่งกระหมอบ วิ่งกระหมอบ วิ่งกระหมอบไปฮะ หลบบางหิน นั่นแหละสวย อืม โอ้ย ดูกูโดนนะ กูโดนนะ นี่มัน มันไม่มีมุมต่ำฮะ มันก้มไม่ได้ <laughs> แล้วมันหันช้านะครับผม นี่ ไป กด อืม ดอกเดียว รถไปหวบไปฮะ โอ้โห ดินเป็นรูเต็มเลย ไปไปไป ต้องไปหาของใหม่อะฮะ อุ้ย มันยิงไล่หลังผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหาของก่อน อันนี้อะไร ไดนาไมต์ โอ้โห ต้องระยะประชิดอะ อืม ได้อยู่ ไปไปไป ไม่ทัน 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 อย่าเพิ่งสนใจฮะ หาของก่อน เออ นี่แหละ ปืนยิงบอม มีอะไรอีกไหม อันนี้อะไร ระเบิด อันนี้อะไรฮะ โอ้โห ระเบิด ของเกลือทั้งนั้นเลย ไม่เป็นไรครับ เอ้ย ด้านหน้ามีฟิวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมหมอบยิงตรงนี้ก่อน อืม ยิงอีก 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 ยิงเรื่อยๆ อืม นั่นแหละ ชิบหายละ มันมาแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห ระเบิดมา หนีก่อน มันจะระเบิดเลยครับ หามุมสวยๆ นอนแล้ว ยิง yes โห ปืนโคตรแรงอ่ะ ปืนเจาะเกาะ ระเบิดฮะ จะเหลือเหรอ เย้ ชนะ เพลงขึ้นนะฮะ นี่กระโดดบีฮอปโชว์ไปสักหน่อย เย้ บีฮอปไม่ติดอ่ะ <laughs> เย้
Vengeance can be a sweet or bitter
การแก้ แค้นอาจจะหวานไม่ก็ขมนิด หน่อยนะ
How did you find it, Zara?
เธอทำได้ไงเนี่ยซาร่า โอ้โห น่าดูมีความสุขนะฮะ ปกวันมาเกิดอะ มีความสุขอยู่วะ
And you're right, we do need to think bigger about
เธอ คิดถูกนะว่าเราต้องเล่นให้ใหญ่ขึ้น คิดให้ใหญ่ขึ้นกว่า นี้
Maybe even the Suez Canal.
บางทีอาจจะเป็นที่คลองสุเอซ
Tell me,
บอกฉันสิ
what do you know about battleships?
เธอรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องเรือรบบ้าง นี่ หลังจบสงครามโลก ออตโตมันได้ถอนกำลังออกจากอาระเบีย แต่ทว่าจักรวรรดิอังกฤษและฝรั่งเศสกลับไม่รักษาสัญญาเรื่องอิสรภาพของอาหรับ เหลี่ยม เหลี่ยมเตอะ <laughs> ที อี วอร์เวนยังเป็นที่ถกเถียงกันถึงทุกวันนี้ และสงครามน้ำมันก็ยังคงดำเนินต่อจนถึงทุกวันนี้ โอเคครับ เอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันในบทสุดท้ายนะครับ ไปละ
One day,
สักวัน
all this will be over.
เรื่องพวกนี้จะต้องจบลง
The war to end all wars will be won
สงครามจะ ได้ผู้ชนะ โดยฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
by one side or the other.
หรือไม่ก็หลายฝั่ง
The guns will rust,
ปืนจะขึ้นสนิม
grass will grow,
หญ้าจะเติบโต
and there'll be nothing left of any of this.
และ จะไม่มีอะไรหลงเหลือจากเรื่องนี้
The land will heal itself,
แผ่นดินจะเยียวยาตัวเอง
as everything does in the end.
เหมือนทุก สิ่งในตอนจบ
We'll be long gone by then,
พวกเราอาจจะ ตายไปแล้วแต่ก็ไม่ควรที่จะถูกลืมเลือน
but maybe not forgotten. If history only remembers one in a thousand of us,
ประวัติศาสตร์อาจจะจำแค่ หนึ่งในพันของเรื่องราวของ พวกเรา
then the future will be filled with stories of who we were
อนาคตจะ เต็มไปด้วยเรื่องราวของสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราทำ
and what we did, how we lived
เราอยู่ยังไง
and how we fought,
เราสู้ยังไง
and how we died.
และเราตายยังไง
When this is all over and the war is won,
เมื่อทุกสิ่ง ทุกอย่างจบลงและสงครามได้ผู้ชนะ
they will
พวกเขาจะจดจำ
remember
เรา
us. But until that day comes,
แต่กว่าวันนั้นจะมาถึง
we will stand.
เราจะยืนหยัด
We will look death in the eye,
เราจะจับจ้องความตายข้างหน้า
and we will
และเรา
fight.
จะสู้ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน